สบายมากเอ้ยเฮ้ยเผื่อถ่ายกล้องว่ะเฮ้ยเผื่อถ่ายวีดีโอเนี่ยเดี๋ยวถ่ายเป็นภาพสดไปด้วยเผื่อเอาไปตัดต่อเนี่ย ขยะเยอะมากนะ ฝั่งนู้นเราได้เก็บอนาถานเรียบร้อยเหลือแต่ฝั่งนี้ วันนี้เราทำแค่ตรงนี้พอ เพราะว่าฝั่งนู้นไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่เท่าที่ผมดูจากคาเนจากสายตาแต่ตรงเนี้ยเยอะสุดเพราะว่าคนใช้เยอะสุดคนมาชุมนุมตรงนี้เยอะสุดนะฮะชุมนุมไม่ไอ้เหี้ยสวย
มันไม่มีใคร
ไอ้เหี้ยมีลงมีเลอะด้วยไอ้เหี้ยเอ้ย นะ ขยะก็มีอยู่ประปราย นี่เป็นหน้าที่ของพวกเราบางส่วนที่ต้องทำนะฮะ คุณลองดูสิครับว่ามันสะอาดไหมจากเมื่อก่อนหน้านี้ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายวีโอไว้แต่ถ้าไปดูภาพใน Facebook โอเคได้ คุณจะให้เห็นว่าไม่สะอาดขึ้น ประชารัฐหรือพูดออกทำออกสื่อทำห่าเลยล่ะ แม่งโดนจับอีก นะครับ ตอนนี้อุ้ยกล้องสวยว่ะเฮ้ยได้อยู่กล้องเก่าใช่ว่าจะใช่ว่าจะไม่ดีนะจ๊ะนี่ครับผม
ถ่ายรูปแล้วอ่ะ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อ๋อนี่ถ่ายอ่ะ
ถ่ายวีดีโอ สลับสลับก็ถ่ายสลับก็ถ่ายรูปเว้ย
ได้ได้
เนี่ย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 ครับผมการเรียนเขากลับมาแล้วครับท่าน
ครับ
เออเขากลับมาแล้วนะครับ
วันนี้เราจะมาทำโครงการ Challenge of Change the World
ครับ
ในการเปลี่ยนแปลงสังคมที่ดีกว่า
เจเดอร์
โดยการเริ่มจากเก็บขยะ ในจังหวัดพิษณุโลกริมน้ำเมืองสองแคว
นะ สุดยอด เนี่ยดูเลยฮะ ทุกวันนี้ก็สถานที่นี้ก็เป็นการที่ผู้คนทุกคนทุกวัยของพิษณุโลกมาออกกำลังกายฮะเราก็ได้มาอยู่กับท่านการเดียนเรียบร้อยนะอย่าเรียกท่าน เรียกว่า คุณการเดียนนะเขา เขามีคอนเซ็ปต์สำคัญว่าเขาไม่ต้องการเปิดเผยตัวตนเพราะเขาคิดว่าการทำดีไม่จำเป็นต้อง เปิดเผยตัวตนเขาคิดว่ามันคือการปิดทองหลังพระซึ่งมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ดีโอ้ ย
เสกจะมาช่วยเก็บนะ
ได้ได้ผมก็มาอยู่แล้วครับ เนี่ยเห็นไหมขยะ แม่งเยอะจริงอุ้ยมันถ่ายแบบนี้ก็สวย แต่ตอนเย็นไม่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 น่าเสี่ยง เนี่ยโอ้โหขยะเยอะนะเห็นอย่างเงี้ยเนี่ยเออ
ถ่ายเอาไว้ให้ครบไปเลยก็ถ่ายอีกรอบนึงตอนเก็บเสร็จอะ
ได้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 
มัน
เออ เนี่ย ผมผมคิดว่า ถ้าไม่มีใครเริ่มสักคนเลยแม่งก็ไม่มีใครเริ่มจริงๆหรอกฮะ ผมคิดว่ามันก็ต้องมี การเริ่มต้นที่ดีนะฮะการที่มีกระแสอย่างเงี้ยผมคิดว่ากระแสในโซเชียลอย่างเงี้ยมีประโยชน์นะ ผมว่ามีประโยชน์กว่าบางอย่างที่แม่งผ่านมาอีก มันเห็นภาพชัดอะว่าเราได้ทำงานจริงๆเราไม่ได้แบบสร้างภาพอะเนาะ เพราะว่าขยะแม่งเกิดจากคนเว้ย ฉะนั้นคนก็ต้องรู้จักเก็บกวาดมัน เอ็ดเค ผมคิดว่านะ มันจะไม่มีขยะเลยถ้าเกิดทุกคนต่างคนต่างเก็บลงทิ้งลงถังโอ้โหหล่อจังวะกู แม่ง ยอดจริงโอ้ไอ้เหี้ยจะร่วงไหมแม่ ขออภัยด้วยเสียงตากล้องวันนี้อาจจะรู้สึกไม่ค่อยระลื่นหูเท่าไหร่โอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยเนี่ยฮะ ใจเย็นใจเย็นครับโอ้ยเหี้ย รองเท้าไม่ค่อยดีวันเนี้ยเนี่ยฮะ เขาได้ทำการเก็บขยะ ในบริเวณในในบริเวณเบื้องต้นนะฮะ เนี่ยฮะ ขยะเยอะมาก เยอะจริงๆไอ้เหี้ยเอาเข้าจริงๆแม่งเยอะนะไอ้สัตว์ทำเป็นเล่น ตรงนี้แม่งโคตรเยอะเลยข้างบนแม่งไม่เท่าไหร่อ่ะ นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ โอ้ยเนี่ย เขา ท่านการเขาได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งการเดียนนะแต่ที่เขาหายไปพักใหญ่ๆนะครับ ขยะเยอะมากนะครับผมเราต้องช่วยกันเก็บกันเนาะเพราะว่า ถ้าเราไม่เก็บใครจะมาเก็บล่ะครับ ก็มีเจ้าหน้าที่แหละแต่เพียงแต่ว่า เขาอาจจะมาไม่ถึงตรงนี้หรอกนะ ริคาโดไม่รอสเคยกล่าวไว้เหี้ยว่าพี่โตถูกใจสิ่งนี้ไอ้เหี้ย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  จะล้มไหมวะเนี่ย นี่ฮะสุดยอดจริงๆเขากลับมาแล้ว นะฮะ ผลลัพธ์ของเขาจะกลับมาในไม่ช้าเร็วๆนี้ฮะแต่เขากลับมาก่อนแล้ว การทำความดีไม่จำเป็นต้องเห็นหน้าเห็นตาผม ผมเชื่ออย่างนั้นเออเยอะจริงไอ้เหี้ย กูก็ร้อนไอ้สัตว์เอ้ย เก้าโมงใครว่าไม่ร้อนวะ ไอ้เหี้ยคือชื่อว่าหน้าร้อนมันร้อนหมดเลยไอ้สัตว์ คืนยังร้อนเลยเหี้ย นะครับ ผมเขาผมรู้สึกชื่นชมและสรรเสริญกับคอนเซ็ปต์ของเขานะเขาเป็นคนที่ สรรเสริญเลยเหรอไอ้สัตว์แหม่ เฮ้ยคือถ้าเกิดคนเราแม่งไม่เสียสละสักคนแม่งไม่มีใครเสียสละโลกนี้ทั้งนั้นน่ะ มันก็ต้องมีกันบ้างอย่างเงี้ยเนาะ ว่าไงเพื่อนเดี๋ยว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  โอ้ยเก็บขยะเก็บขยะกัน เฮ้ยไหวไหวไหว ไหวสบายมากโอ้ยอุ้ยเฮียสไลด์สไลด์หลอนสไลด์หนอนเลยเฮีย โอ้เก็บขยะกันนะครับ เนี่ย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยไหวไหวไหวสบายมาก แค่ลงผิดหลักโว้ ไอ้เหี้ยเล่นอะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเก็บเนี่ย มีเยอะนะโอ้โหผ้าอนามัยไข่วะเนี่ย ไข่ก็ช่างเอามาทิ้งเนาะ จะอ้วกไอ้ห่า มันไม่ได้มันไม่ได้น่าชื่นชมเลยนะไอ้เหี้ยผ้าอนามัยสัตว์ นะขยะเยอะมากเลย โอเคแค่นี้เลยเหี้ย เลือกตั้งนะฮะเลือกตรงเลือกตั้งนะครับผมวันนี้ผมได้มาเก็บขยะกับการ์เดี้ยนฮีโร่ประจำพิษณุโลกนะฮะ ผมรู้สึกว่าการทำประโยชน์เพื่อสังคมอ่ะมันก็เป็นเรื่องมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากในเสียทีเดียวแต่ก็ต้องอาศัยใจแล้วก็ ความความที่อยากจะช่วยเหลือนะฮะ แต่ว่ามันก็ต้องเหนื่อยแลกกับความเหนื่อยแต่ไม่เป็นไรความเหนื่อยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ฮะพัก สักครู่เดี๋ยวเดียวก็หายแต่ว่าการที่ทำให้ บ้านเราสะอาดขึ้นก็ เป็นสิ่งที่ดีฮะเป็นสิ่งที่เราควรพึงกระทำนะ นะฮะผม เนี่ยพิษณุโลกของเราเนี่ยจะน่าอยู่ขึ้นถ้าเกิดมีคนคิดแบบการเดียนเยอะๆประเทศเราก็จะ ไม่มีขยะครับผมแค่นี้แหละครับ
วันนี้ผมมาทำโครงการ Challenge of Change the World มาเก็บขยะที่ริมน้ำจังหวัดพิษณุโลก
สุดยอด
เพื่ออยากให้ทุกคนรณรงค์ช่วยกัน เพื่อเห็นสังคมที่ดีกว่าสังคมที่ปราศจากขยะ
อื ม
สังคมที่สิ่งแวดล้อมสะอาดสดใส
สุดยอด กับการที่ไม่ทางอ้อมทางตรงอะ
อันนี้เป็นตอบนะ
ที่อื่นแหละลองดู ตรงนี้ มันก็ยังมีพอมีปรับปลายนะแต่ว่าต้อง
ก็จะมีหน่อยอะแต่ว่า
มีหน่อยแต่ว่า
ผมเก็บได้ไม่หมดอะ
มันเก็บได้ไม่หมดหรอกไอ้เหี้ยแม่งมันบางอย่างมันเกินความสามารถเราไอ้สัตว์
อ่า
ไอ้เหี้ยข้างล่างโคตรคันเลยลงหูคันกลับบ้านต้องอาบน้ำอีกรอบเนี่ยสัตว์เหี้ยแม่งคันชิบหายเลย
แต่ว่า
นี่ท่านการเดียนไหนไหนก็ไม่รู้ครับ
กูยังเบาเลย
ตอนนี้ ท่านการเดียนได้หายไปอย่างร่องไร้ร่องรอยสงสัยจะไปทำอะไรตรงส่วนอื่นอยู่ ดังนั้น ผมมีหน้าที่ที่จะต้อง เก็บต่อไป ช่วยกันครับคนละไม้คนละมือ เราไม่ช่วยใครจะช่วยครับแค่นี้แหละ ปิดวิดีโออีกเว้ยสัตว์
ถ่ายอยู่
Each time I see a crowd of people, people, people. Each time I see a crowd of people, people. Each time I see a crowd of people, people, people. Each time I see a crowd of people, people. You'll be there.